โรงเรียนบ้านน้ำลัดสามัคคี ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบ หมู่ ห้า ตำบลม่วงเจ็ดต้น อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลชั้นปีที่ สอง ถึง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีพื้นที่ให้บริการครอบคลุม สาม หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านน้ำรัด บ้านปางไฮ และบ้านไร่พนาวัน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด คน มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบ คน บริหารงานโดยนางกุลณัฐ เลืองนาราบ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำลัดสามัคคี แม้โรงเรียนบ้านน้ำลัดสามัคคี จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กในชุมชน แต่ก็มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ด้วยหัวใจของความเป็นบ้านแห่งการเรียนรู้ โดยโรงเรียนได้มีการส่งเสริมการจัดการศึกษาอย่างอบอุ่นและใกล้ชิด รวมถึงมีการปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการให้แก่นักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม ได้แก่ หนึ่ง ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยโรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีความภูมิใจในความเป็นชาติไทย ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ สอง ความซื่อสัตย์สุจริต โรงเรียนมีการปลูกฝังนิสัยความซื่อสัตย์ ไม่คดโกง มีความจริงใจต่อตนเองและผู้อื่น สาม ความมีวินัย โรงเรียนฝึกให้นักเรียนรู้จักกฎกติกา เคารพเวลา และมีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม สี่ ความใฝ่เรียนรู้ โรงเรียนมีการกระตุ้นให้รักการเรียน มีความใฝ่รู้ ใฝ่ค้นหา และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ห้า อยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนมีการส่งเสริมการใช้ชีวิตอย่างพอประมาณ มีเหตุผล และรู้จักพอ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง หก มุ่งมั่นในการทำงาน มีการสร้างแรงบันดาลใจให้มีความขยัน อดทน ตั้งใจทำงานจนสำเร็จ เจ็ด รักความเป็นไทย โรงเรียนส่งเสริมและอนุรักษ์ให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และวิถีชีวิตไทยแต่เดิม แปด มีจิตสาธารณะ ส่งเสริมให้มีน้ำใจ รู้จักแบ่งปัน ช่วยเหลือผู้อื่น และทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ด้วยความร่วมมือของครู ผู้ปกครอง และชุมชน โรงเรียนแห่งนี้จึงไม่เพียงเป็นสถานที่ให้ความรู้ แต่ยังเป็นพื้นที่ที่สร้างสรรค์คนดี มีคุณธรรม และพร้อมเติบโตสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนบ้านน้ำลัดสามัคคีขอขอบคุณค่ะ